ถ้ามีคนมาบอกครูเคทแต่งตัวนี้ดูแก่ แต่ครูเคทไม่ได้มองว่าแก่มันเป็นสไตล์คลาสสิก แล้วทำให้ครูเคทดูใส่ใจรายละเอียดในการแต่งตัว มีความปราณีตในการแต่งตัว สีน้ำตาลสีเบจง่ายๆเลยเหมือนที่วันนี้ครูเคทใส่ ในกล้องมันเหมือนจะแบบขาวๆแต่จริงๆมันก็จะมีความเป็นขาว off-white เสื้อก็ขาว off-white กางเกงก็ขาว off-white แล้วครูเคทก็ตัดด้วยสีน้ำตาลนี่คือความตั้งใจแล้วนะ ตั้งใจเลยว่าวันนี้ฉันจะมาลุคแบบนี้เลย คู่สีที่น้ำตาลเบจดูคลาสสิก ดูผู้ดีเก่า การใช้เทคนิคใส่ชุดขาวทั้งชุดเนี่ยมันเป็นอะไรที่smart มากๆนะ มันเป็นอะไรที่ทำให้คุณแบบรอดอะ่ะ คุณอยากดูสวยหรูดูแพง สมัยก่อนเราต้องไปอะไรไปเช่าชุดราตรีไปซื้อเสื้อผ้าแพงๆ การใส่ชุดสีขาวทั้งชุด มันเป็นอะไรที่ช่วยทำให้คุณดูแพงได้โดย effortless มาก ๆ คือไม่ต้องพยายามใด ๆ เลย แต่cutting ต้องได้นะจ๊ะ โดยเฉพาะกางเกงเอวสูงขาบานสีขาว คุณแค่ใส่เสื้อแขนกุดคอเต่า หรือเสื้อเชิ้ตสีขาว perfect มาก ๆ หรือใส่เสื้อเบลาส์เสื้อผู้หญิงอะเสื้อเบลล่า สมัยก่อนยุคแม่ๆก็จะเรียกเสื้อเบลล่าใช่ไหมกางเกงสีขาวคือเรียบหรูดูแพงง่าย ๆ เรารอดขาวกับน้ำตาลสวยมาก อันนี้old money เลย เสื้อ Ralph Lauren แล้วก็ใช้เสื้อสเวตเตอร์มาผูกกางเกงขาสั้น เข็มขัดกระเป๋า ทุกคนเห็นไหม item ที่ครูเคทนำเสนอขึ้นมาเนี่ย ทุกคนมีหมดเลย แล้วก็มันง่ายมากๆ แล้วมันใช้ในชีวิตประจำวันได้แบบ ไม่มีเบื่อ unlimited มากๆคือแบบวนเวียนวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณอ่ะ การที่คุณเป็นผู้หญิงที่แต่งตัวธรรมดาธรรมดา เรียบง่าย เป็นผู้หญิงที่ไม่ชอบแต่งตัวเยอะๆ มันโอเค มันไม่ผิด แล้วมันก็ไม่ได้จืดอย่างที่คนอื่นพูด แล้วมันก็ไม่ได้เชยอย่างที่คนอื่นพูด แล้วมันก็ไม่ได้ล้าสมัยอย่างที่คนอื่นพูด มันเป็นสไตล์สไตล์หนึ่งเรียกว่าสไตล์คลาสสิกเท่านั้นเอง